อ่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับมาครับวันนี้ เอฟ ซี ว่ารีวิวหลังคากระจกให้ดู ชัดๆหน่อยก็มาดูอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับพาก็พามาดูก็บันไดก็เป็นสแตนเลสครับเป็น เป็นเสาเลสครับตัวนี้เป็นเสาเลสทำเองรอยเชื่อมอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าแข็งแรง ข้างบน ก็เป็น อ่าเลสนิ้วครึ่งครับ นิ้วครึ่งหมดเลยทั้งเส้น ก็ให้ดูรายละเอียดชัดๆก็ดูบันได บันไดก่อนครับพื้นก็เป็นพื้นเลสครับ พื้นสแตนเลส นี่ <coughs> รอยเชื่อมอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าความแข็งแรงไม่ต้องห่วงครับ ก็เป็นเสาใหญ่นิ้วครึ่ง นี่พื้นก็เป็นนิ้วครึ่ง เข้ามา ดูด้านบนด้านบนก็เป็น เบาะโซฟาก็ เป็นเบาะโซฟาครับ ต่อ ไม่มีขาดครับ ก็มีบังข้างหลังคราวนี้ก็เป็นกระจกครับกระจกนิรภัยมีมอกอย่างดี ตรงนี้ก็ เป็นฝาปิดด้านหน้า ก็สวยงามครับ ก็จะมีฝาปิดอยู่ครับแต่แกะฝาออกแล้ว ฝาก็เอาออกแล้ว ชื่อร้านก็ยังอยู่ครับ โย ชลบุรี ข้างบนให้ดูเพดานครับเพดานก็เนียบครับ เพดานไฟหลุม ก็ ปกติครับสภาพ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหลังคาไม่มีรอยอะไรเลยแต่มีแต่ข้างบนหลังคาก็มี มีบุบมีอะไรนิดหน่อยแต่ไม่ไม่ได้ทะลุครับแต่บุบ ก็ ให้ดู ขาเบาะ ขาเบาะก็เป็นเลส เป็นสแตนเลส ฝั่งนี้ก็เป็นเลส นะ คือความสวยงามก็มี ก็มีแต่ข้างหลังไม่รู้ก็ ตรงข้างหน้าตรงข้างหน้าตรงนี้นะ ตรงนี้ ที่ผมชี้อยู่ ถ้าขายไม่ได้ผมก็จะไปตัดออก ก่อนออกพรรษาก็จะขึ้นเครื่องเสียง คือผมขายถ้าขายได้ผมก็ทำใหม่ ถ้าขายไม่ได้ผมก็เอาไว้ใช้ <laughs> เพราะว่าไปทำใหม่ผมก็ทำทำใหม่ก็ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่หกหมื่นห้านะของบันไดเต็มอย่างนี้ ไม่ใช่กระจกนะครับ ไม่ใช่หลังคากระจกด้วย เป็นหลังคา เอาเลสอย่างเดียว ผมก็เลยว่าต้องขายราคานี้สี่หมื่นห้าเพิ่มเงินอีกประมาณ สองหมื่น ผมก็ทำใหม่ ถ้าขายได้ผมก็ทำใหม่ ถ้าขายไม่ได้ผมก็ใช้ เพราะว่าก็ใช้งานได้อยู่ แล้วก็ คือคือปัญหาที่ผมอยากขายตัวเนี้ย คืออ่า หนึ่งคือเป็นกระจก กระจกแล้วเวลาเราจะทำเครื่องเสียง เนี่ยเราไม่รู้ว่าการกระแทกมันจะแรงขนาดไหน เพราะว่า เราทำเครื่องเสียงว่า เรากลัวว่าเวลาเปิดเครื่องเสียงแรงๆตัวกระจกมันจะหลวม เราก็ได้เอออยากทำแบบ อ่าเป็นเลสไม่มีกระจกอย่างเงี้ยเพราะว่า ปีนี้ อ่าก่อนออกพรรษาหรือว่าลอยกระทงเนี่ยผมขึ้นเครื่องเสียงอยู่แล้ว ผมถึงว่า อยากขายใบนี้ออก ตามจริงมันก็ไม่อะไรหรอกคือมันใช้ได้อยู่แต่ผมถ้าผมใส่เครื่องเสียงแล้วกระจกด้านข้างมันจะเป็นยังไงแค่นั้นเลย แล้วเวลาเสียงออกเนี่ยมันจะมีมันจะมีชุดนี้ ชุดเนี้ยบังอยู่เนี่ย คือถ้าถ้าเป็นรถอ่า ถ้าเป็นหลังคาอีกแบบหนึ่งมันจะไม่มีชุดนี้บังเห็นไหม เนี่ย ชุดนี้ ก็เลยว่าอ่ะไม่ดัดแปลงไม่ทำอะไรคือจะขายเพราะว่าสภาพนี้มันก็สวยอยู่แล้ว คือถ้าถ้าขายไม่ได้ผมก็ต้องดัดแปลงดัดแปลงตัดข้างหน้า ตัดข้างหน้าออกให้เป็นช่องใหญ่แล้วก็ ใส่เครื่องเสียงแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้ผมก็อาจจะเลาะออก อาจจะเลาะข้างบนออก ก็ให้มันเป็นโล่งเลยแล้วก็ ทำกันตกตรงนี้ขึ้นมา ทำกันตกขึ้นมา <coughs> เพื่อ เพื่อจะ ให้เสียงมันออกดีให้มันเสียงใสเพื่อจะให้มันโล่ง ก็เลยอยากขายว่าเออยอมขาดทุนไปนิดนึงยอมจกทุนอีกสองหมื่น ก็ให้ดูสภาพก็ สวยครับสภาพดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ ก็ถ้าใส่วีโก้ วีโก้มันต้องแปลง ผมไม่อยากแปลงครับ เพราะว่าถ้าทางออก ผมไม่อยากทาง คืออยากให้เป็นสภาพนี้ใส่ ดีแม็ก สวยๆไปเลย ถ้าไม่งั้นก็มิตซูอย่างเงี้ย ถ้าเป็นวีโก้มันถามว่าทำให้ใส่ได้ไหม ทำได้ครับ แต่ว่าผมไม่อยากทำว่ากลัวมันเสียทรง ก็เลยให้ขาย ดีแม็ก มิตซูอย่างเงี้ย ก็เลทหมดครับ แม้กระทั่งขาเบาะก็ยังเป็นเลทครับ บันได บันไดก็เป็นเลทครับ นี่พื้นก็พื้นเป็นเลทนะครับ ไม่ใช่ปีเนียม ข้างบน ก็ไฟก็ติดทุกดวงครับ ไฟติดทุกดวงกิ่งติดทุกจุด ก็ ก็อย่างว่าแหละครับ คนรักเครื่องเสียงก็ต้องเปลี่ยนแนว ถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ แต่ผม แต่ผมต้องมาเจาะตัวนี้ ผมต้องมาเจาะตัวนี้ออก ตัวนี้ออกก่อน ต้องเจาะออกก่อน แล้วก็ใส่เครื่องเสียง ก็ใส่ได้ตามปกติ ต้องตัดออก ตัดออก แล้วก็ แล้วก็ต้องตัดตรงนี้ออก ตรงนี้ก็ต้องเอาออก เพื่อจะไม่ให้เสียงมันตัน ให้มันออกโล่งไปเลย ผมก็เลยว่าอยากขาย ใครที่สนใจก็ลองโทรสอบถามได้ครับผม ก็ราคานี้ก็ลองถามราคาใหม่ดูครับ ถ้าไปทำใหม่ ถ้าว่าถูกก็ ถ้าว่าผมขายแพงก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ผมก็ต้องดัดแปลงเอา โอเคครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องเปรมสองแถวด่วนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ